เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะเราก็อยู่ในเกม rov เช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นฮีโร่ maloch นะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันเนี่ยขอเพื่อนๆเนี่ยช่วยกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะฮะถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะ เกมนี้ก็มีประเด็นนิดหน่อยนะครับตั้งแต่เริ่มเกม เนื่องจากว่าคิริโตะนะฮะอยากลอง skin ใหม่นั่นเองนะครับผมก็เลยมีการแย่งเลนกันนะฮะ มีด่ากันเล็กน้อยฮะเล่นไม่ตามเลนอะไรกัน ก็ มาดีปาดไปหนึ่งที ตีไปหนึ่งครั้งตี โอ้ยโอ้ยมากันเยอะว้าเยอะแถวะเอ้ยตายแน่เลยจังหวะนี้ ปาดหนีไปหนึ่งทีเมดมาช่วยแล้วฮะจังหวะนี้ต้องบวกแล้วอ้าวอ้าวไม่มีคนตามชิบหายแล้ว เอ้ย มากันเยอะแท้ว่ะ มานี่ก็เยอะเหมือนกันทีมงานคุณภาพ มากันให้หมด โอ้ย คิริโตะมาด้วยครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็น โอ้ยแพนด้ามาฮะ งามไส้แล้วงามไส้แล้ว จังหวะนี้จะได้คิวไหมเนี่ยเลือดกันลดโดนต่อจนแทบจะหมดนะฮะ โอ้โหโดนแพนด้าคิวไปฮะ ไม่น่าเลย มาตายกันชัดๆ มากันหมดทีมเลยฮะ โอ้โห ศูนย์สี่สี่ศูนย์ สกอร์ไม่สวยเลยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยโจ๊กเกอร์ตียิงจรวดแรงยังวะ โหแรงมากเลยครับใส่ rune อะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันไวโอมาทางนั้นก็โดนเล่นดิ เดี๋ยวก็จบศพไม่สวยหรอก ไวโอเลต โอ้ยคิกซี่โดนโอ้ยโดนล็อกด้วยงานเข้าแล้ว กลับบ้านก็กลับไม่ได้ เพื่อนโดนกระทำชำเราอยู่เรายอมไม่ได้ฮะ เอาโดนโจ๊กเกอร์เล่นแล้วจังหวะนี้โดดไป โอ้ทีเดียว โอ้ยตายเอง เพื่อนยังได้โจ๊กเกอร์อยู่ก็ยังชั่วไปฮะ สองเจ็ดตายแต่ตายนี้จะแจกเลยนี่ เอาแก้วบวกกันอีกแล้ว อุ้ยเจ็บแสบเจ็บแสบเจ็บปวดร้าว โลกีก็ขยันมาแก๊งจริงเลยฮะ โอ้ skill จะแรงกันไปไหนเนี่ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยโจ๊กเกอร์ก็แรงเหลือเกิน ไม่ตายเลย ตอนนี้เล่นยากแล้วฮะ ตึงสุดๆ ไปทางไหนดี โอ้ยโดนเล่นแล้ว อือหือ มีนา มีนาพาเพลินนะ มีนาพาเพลิน เดี๋ยวได้เพลินในนรกหรอก โอ้ยโอ้ยโดดไม่ได้ โอ้ย ถึงก็ต้องโดดหนีกันเลย เมื่อกี้กดโดดไม่ได้นะฮะ ไม่รู้ว่า มือมันลื่นหรืออะไรยังไง กดโดดไม่ติด เฮ้ย โอ้โห มาล็อกกันขนาดนี้ ตายเถอะ โดน โดนเล่นอีกแล้ว เนี่ยโจ๊กเกอร์ยิงจรวดแรงมากเลยครับแป๊บเดียว เลือดหายไปโอ้ย หิวอะไรขนาดนั้นฮะ ถึงขนาดมาแดดในป้อมกันเลยนะ มา มา โอ้ ติด ตายเถอะ จะกดล้างสถานะก็ไม่คุ้มฮะ เอาโดน โอ้โห ล็อกซะ โอ้ แพนด้ามา แพนด้ามา ทำท่าจะมามังกรกันฮะ ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอด เอาป้อมดีกว่า ไปไหนกันหมด ไม่กันป้อมแบบนี้ป้อมแหกนะครับ บอกเลย เกมมันชนะกันด้วยป้อมครับ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะ กดบวชยอมแพ้ มา อันติไว้ ไล่ตัวบาง ไล่ตัวบาง อุ้ย เจ็บ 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 อย่าเข้ามา โอ้โห ดูเลกเตอร์เล่นซะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้โห ป่าตานี้ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับ ตัวหลับของเรา พี่หลับ พี่หลับ โดนเล่นอีกแล้ว อย่างตึง ตะลึงตึงโป๊ะ โดนไปที โดนแน่นอนจังหวะนี้ โอ้โห โดนล็อก ไอ้เย็ดฟัด โอ้โห หลับเลย โจ๊กเกอร์แรงมากเลย ตอนนี้แพ้ได้นะครับเนี่ย แจกไปสี่ตัวแล้วอ่ะ โอ้โห ป่าโดนเล่นอีกแล้ว ยังไง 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 บวชอีกแล้ว ใจสู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมา ไม่ได้ครับ การกดยอมแพ้คือวิถีของคนขี้ขลาดนะฮะ มา โอ้ย เจ็บ เจ็บ บอกเลยตานี้โดดแพนด้าไปได้คิวแล้ว โอ้ย ติดติด ไม่ลื่นเลยมือเรา ใส่ต้องไปเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ใหม่แล้วครับไม่ไหวแล้ว skill ไม่ค่อยจะโดนละอืมมาอืม เอาแล้วล่ะ โดนไปจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ยังไงก็ต้องเป็นของเราฮะ จะเอาได้หรือเปล่าจะเอาได้หรือเปล่าโอ้ขอสักตัวขอสักตัว โอ้ยมากันเยอะครับอืมโจ๊กเกอร์ต้องเป็นของพี่โอ้โหหลับแน่นอน จังหวะนี้อืมต้องบวกแล้วด่าหน้ากันเข้ามาโอ้โหโดดวืดปาดไปทีได้คิวครับผม ไม่ได้คิวอะกิเลโตะได้ไป โหรอดมาได้ไงวะเนี่ย นึกว่าจะเดสมอลเล่ไปแล้ว พี่หลับเอาคองแล้วฮะ จะเอาได้หรือเปล่า จะเอาได้หรือเปล่า อ้าวจะเอาได้หรือเปล่า โอ้ทำไม ต้องให้ถึงมือพี่อีกแล้วไอ้น้อง อืม โอ้โหโดนล็อกอีกแล้วโดนล็อกอีกแล้วโอ้ยเป็นอะไรตามกูอุ้ยสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอือหือ โอ้ โหคิริโตะเอาเรื่องครับคิริโตะเอาเรื่อง เอาเรื่องครับคิริโตะยังไงโอ้โหได้ double kill หรือเปล่า double kill ไปแล้วครับสุดยอด motherfucker นี่ตัวปัญหาแต่ว่า ได้ไปฮะก็ยังดีฮะ แต่ว่าป้อมแหกสแลกขาดครับจังหวะนี้ โอ้โห หิวป้อมอะไรกันขนาดนั้นพี่มาแล้วพี่ไม่ปล่อยให้พวกเองเอาป้อมกันไปง่ายๆโอ้โหโดนล็อก โอ้ยเย็ดเก้ ของโรมคูดาว ให้ตายเถอะ เอาตายกันหมดเลยนะ <laughs> กูแพ้แน่เลยว่าตายเนี่ย ชีวิต โอ้โหโดนล็อก สวยงามมากคิริโตะจังหวะนี้เป็นฮีโร่สุดๆเลยฮะลำวงลำวงไปฮะ ของเริ่มมาแล้วของเริ่มมาเริ่มสู้ได้แล้วฮะ เขาเรียกว่ารอจนเลือดหยดสุดท้ายเลยนะ รอจนตายไปข้างหนึ่ง ป้อมจะแหกแหกหมดแล้วเนี่ย โอ้ชนะได้นี่ถือว่ายากมากเลยนะ โอ้ย จะเอาเปล่าเอาเปล่าเอาหรือเปิดเลยเนี่ย ต้อง save ตัวเองครับผม มันสามารถ ที่จะสวนกลับได้เลยนะชนะได้อยู่นะ บวกบวกมาแบบนี้ อืมอื ต้อง ไปแล้วแหละ โอ้ยไม่โดนโจ๊กเกอร์อืมขอให้มันตายสักทีเถอะ ไวโอมาสวยครับ โจ๊กเกอร์ยืนเฉย โอ้โหไวโอรอดอยู่ฮะ สวยงามว้าวไปโดน skill อีกให้ตายเถอะ จะเอาเอามันเอามัน สวยเพื่อน โอ้โหยืนบอแบบนี้ก็เสร็จดีครับ กิริโตะจบกลางหรือเปล่า จบกลางนี่โคตรฮีโร่เลยนะ จากคำด่าก็จะเป็นคำชมทันที จบไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
ศัตรูเริ่มหวั่นไหวนะฮะศัตรูเริ่มหวั่นไหว เริ่มไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆ ป้อมของเราแล้ว โอ้ยมันรวมไม่ออกนะไอ้นั่นมันเอาของอยู่ตัวฟาร์มเอาของอยู่ฮะ
Clear minions in Slayer Lane.
ยังไงยังไง
Been defeated.
จะเอาเลยเปล่าครับสวนเลยเปล่าหรือจะรอมันบุกมา
In Slayer Lane.
เฮ้ยยึกยักยึกยักกันครับ
Ultimate is ready.
มีหน้ามามีหน้ามาตัวเดียวตัวเดียวเลยโดดโดดอ้าว <laughs> วืด เอ้าเปิดแล้ว เปิดแล้วก็ปูดดีฮะปูดเลย อืมโดดไปทีจะหนีไปไหนอืม บอกเลยว่าเจ็บแสบลิกต้องลิกเตอร์มาซัดให้หมดเอาให้เรียบเอาให้เรียบ เอาให้หมดทีม อืมจังหวะนี้จะเกิดได้เปล่า จะเกิดทันไหมฝั่งนู้น อ้าวอย่างนี้โดดสวนมาที่ไม่โดนแต่ว่า โอ้คิกซี่สกิลแรงมากสวยงามครับ เปิดอันติยัดไปโจ๊กเกอร์ไม่กล้าเข้าครับเริ่มเกรงกลัวใน อนุภาพของมาลอดซะแล้ว อืมปาดไปทีปาดหลอกปาดหลอก เอ้ยจะได้เอ้ยปาดไปทีโอ้ไม่ตาย หยดสุดท้ายจริงๆจังหวะนี้ เอา เอาโดดวืดดิกู มีนามีนาแทงเหรอโอ้โหปัดวืด โจ๊กเกอร์มาบวกจังหวะนี้หลับดิต้องหลับแล้วล่ะ ต้องหลับแล้วล่ะ โอ้ยเจ็บแสบเจ็บปวดรวดร้าวคิริโตะ ได้คิวไปสวยงามครับผม นี่เองไม่ได้ฆ่านี่ เองไม่ได้คิวนะเนี่ยไวโอลอยป้อมครับสุดยอดเลย motherfucker ต้องชนะแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ชัยชนะเป็นของเราจนได้นะฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ตอนนี้กิริโตะก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผม ดูสิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะฮะ อ่าเราก็ได้ที่สองนะครับผม ถือว่าสุดยอดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย